สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการข่าวสดสายตรงกับ Voice of America ภาคภาษาไทยมาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับเราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตามเวลาประเทศไทยมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการครับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ เครื่องบินรบ F-16 ของยูเครนตกลงท่ามกลางการโจมตีหนักของรัสเซีย อิสราเอล-ฮามาสยอมหยุดยิงชั่วคราวในกาซาเปิดทางแจกจ่ายวัคซีนโปลิโอให้กับประชาชน และศาลฮ่องกงตัดสินบก.ข่าว2รายมีความผิดข้อหายุยงปลุกปั่น ขณะที่คนไทยในสหรัฐนะครับฝากถึงแพทองธารชินวัตรช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสร้างความหวังให้กับประเทศ นอกจากนั้นแล้วรายงานวิเคราะห์ขุมพลังและอำนาจของกลุ่มว้าผู้ที่อยู่ในกลุ่มได้เปรียบที่สุดในสงครามกลางเมืองของเมียนมารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับและท้ายรายการวันนี้ครับเทศกาลฮาโลวีนเดือนสิงหาคมปลุกชีพสวนสนุกในอเมริกากลับมาคึกคักทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ ครับข่าวแรกวันนี้จะเป็นเรื่องของเครื่องบิน F-16 ตกในยูเครนคุณผู้ชมกองทัพยูเครนกล่าววันพฤหัสบดีว่าหนึ่งในเครื่องบินรบ F-16 ตกลงโดยอากาศยานลำนี้นะครับเป็นหนึ่งในเครื่องบิน F-16 ที่ทางรัฐบาลกรุงเคียฟนั้นได้รับจากความช่วยเหลือจากโลกตะวันตกเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับกองทัพยูเครนกล่าวผ่าน Facebook ว่าเครื่องบินลำดังกล่าวตกลงในวันจันทร์ขณะที่รัสเซียโจมตียูเครนด้วยจรวดและโดรน ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มีรายงานการสูญเสียของเครื่องบิน F-16 ในยูเครนและกระทรวงกลาโหมของรัฐบาลเคียฟก็กำลังทำการสืบสวนหาความจริงอยู่ในเวลานี้นะครับในวันพฤหัสบดีเช่นกันนะครับกองทัพยูเครนกล่าวว่ารัสเซียโจมตีช่วงข้ามคืนด้วยโดรน 74 ลำและจรวดนำวิถี 3 ลำระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนนั้นสามารถยิงโดรนตกทั้งหมด 60 ลำในหลายพื้นที่ซึ่งรวมถึงซูมี เคียฟ คาร์คิฟ และเคอร์ซอน เจ้าหน้าที่ในกรุงเคียฟกล่าวว่าเมืองหลวงของยูเครนเผชิญกับการโจมตีด้วยโดรน 3 รอบในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนเดมิโทร คูเลบากล่าววันกับนักข่าวที่กรุงบรัสเซลส์ก่อนหารือกับรัฐมนตรีสหภาพยุโรปในวันพฤหัสบดีว่ารัฐบาลของเขานั้นกำลังขอให้พันธมิตรนำส่งอาวุธเข้ามาช่วยยูเครนเพิ่มนะครับเขากล่าวว่ายูเครนนั้นจะใช้อาวุธที่ได้ในการโจมตี ที่สมเหตุสมผลต่อเป้าหมายทางการทหารในรัสเซีย ทางด้านรัสเซียนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของรัฐบาลเครมลินกล่าวว่าฝ่ายตนสามารถยิงโดรนยูเครนตกหลายลำนะครับรวมทั้งหมดนับได้ 6 ลำในวันพฤหัสบดี ในเขตปกครองเบลโกรดบริยานส์และคาบสมุทรไครเมียที่ถูกรัสเซียเข้ายึดครองครับคุณยมยุทธ
ครับข่าวต่อไปไปดูความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสนะครับกองทัพอิสราเอลและกลุ่มฮามาสตกลงที่จะยุติการสู้รบในพื้นที่บางส่วนของฉนวนกาซาเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อเปิดทางให้การแจกจ่ายวัคซีนโปลิโอกับเด็ก 640,000 คนในพื้นที่ตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่อาวุโสขององค์การอนามัยโลกเมื่อวันพฤหัสบดีครับ ริก เพเปอร์คอนเจ้าหน้าที่อาวุโสขององค์การอนามัยโลกในดินแดนปาเลสไตน์เผยว่าโครงการแจกจ่ายวัคซีนโปลิโอนี้มีกำหนดต้องเริ่มต้นในวันอาทิตย์ครับและข้อตกลงหยุดยิงดังกล่าวจะเกิดขึ้นระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นโดยจะเริ่มต้นทางตอนกลางของฉนวนกาซาเป็นเวลา 3 วันต่อด้วยบริเวณตอนใต้ของกาซาอีก 3 วันและจบที่การระงับการสู้รบในพื้นที่ตอนเหนืออีก 3 วันตามลำดับซึ่งอาจจะต้องเพิ่มเวลาหยุดยิงด้านมนุษยธรรมเป็น 4 วันในแต่ละพิกัดได้นะครับหากมีความจำเป็น องค์การอนามัยโลกยืนยันเมื่อ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาว่ามีทารกอย่างน้อย1รายต้องเป็นอัมพาตเนื่องจากไวรัสโปลิโอประเภทที่ 2 ซึ่งถือเป็นผู้ป่วยรายแรกในดินแดนปาเลสไตน์ในรอบ 25 ปีขณะที่ทางคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจัดประชุมในวันพฤหัสบดีเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซา บาเซม นาอิมเจ้าหน้าที่ของกลุ่มฮามาสกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าเราพร้อมที่จะร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศในการรับรองความปลอดภัยของโครงการนี้การดูแลให้บริการและการปกป้องเด็กปาเลสไตน์มากกว่า 65,000 ชีวิตในฉนวนกาซา ทางฝั่งหน่วยงานด้านมนุษยธรรมของกองทัพอิสราเอลหรือว่าโคแกตนะครับกล่าวเมื่อวันพุธว่าโครงการแจกจ่ายวัคซีนจะดำเนินการร่วมกับกองทัพอิสราเอลเพราะเป็นส่วนหนึ่งของการหยุดยิงด้านมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นโดยปกติซึ่งจะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงศูนย์การแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนได้ ทั้งนี้ความขัดแย้งรุนแรงระหว่างอิสราเอลและฮามาสรอบใหม่นั้นเกิดขึ้นเมื่อกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์โจมตีอิสราเอลและฆ่าชีวิต 1,200 คนและจับคนไปเป็นตัวประกันอีก 250 คนครับอ้างอิงข้อมูลของอิสราเอล ขณะที่กองทัพของกรุงเทลอาวีฟก็ตอบโต้กลับจนเป็นเหตุให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตราว 40,000 กว่ารายอ้างอิงจากกระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสและประชาชนเกือบ 2.3 ล้านคนในฉนวนกาซานั้นต้องพลัดถิ่นฐานเกิดวิกฤตขาดแคลนอาหารเพราะสงครามจนนำไปสู่ข้อกล่าวหาเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ศาลโลกซึ่งทางอิสราเอลก็ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้ครับ
ครับข่าวต่อมานั้นอยู่ที่เกาะฮ่องกงนะครับซึ่งเป็นการตัดสินของศาลนะครับต่อสื่อมวลชนคุณยิ่งยุทธแล้วก็เป็นคดีครั้งแรกที่เกิดขึ้นในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับศาลฮ่องกงนั้นตัดสินในวันพฤหัสบดีให้บรรณาธิการ2รายของหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งนั้นมีความผิด
ครับ
ข้อหาเผยแพร่บทความที่ยุยงปลุกปั่นนะครับในกรณีซึ่งสร้างความสนใจให้กับต่างประเทศในเวลาที่ทางรัฐบาลฮ่องกงนั้นใช้มาตรการปราบปรามด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงอยู่นะครับ ในคดีดังกล่าวนะครับชุงปุยคุนและแพทริกแลมซึ่งถูกจับกุมตัวเมื่อวันที่ 23 กันยายนปีที่แล้วคือผู้ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดโดยทั้งสองนั้นทำงานให้กับสื่อ Stand News ซึ่งปัจจุบันนั้นได้ปิดตัวลงไปแล้วนะครับทั้งคู่นั้นอาจจะถูกสั่งจำคุกสูงสุด 2 ปีท่าทีของศาลในครั้งนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นการตัดสินการกระทำผิดครั้งแรกต่อนักข่าวในข้อหายุยงปลุกปั่นตั้งแต่ฮ่องกงเปลี่ยนผ่านการอยู่ภายใต้อังกฤษมาสู่จีนเมื่อปีคริสตศักราช 1997 ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 20 กว่าปีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเสียงวิจารณ์คำตัดสินนี้มาจากหลายทิศทางซึ่งรวมถึงรัฐบาลอเมริกันที่กล่าวว่าเหตุการณ์นี้นั้นสะท้อนถึงการเสื่อมถอยของเสรีภาพสื่อภายใต้การปราบปรามที่ดำเนินมา1ปีของรัฐบาลฮ่องกงที่ปกครองโดยจีนนะ ในอดีตนะครับสื่อ Stand News นั้นเป็นสื่อออนไลน์ลำดับต้นๆของเกาะฮ่องกงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะนำเสนอเชิงวิจารณ์แล้วก็บทความแสดงความคิดเห็นนะครับและเมื่อเดือนธันวาคมเมื่อปี 2021 นะครับสำนักงานของสื่อแห่งนี้ก็ถูกตำรวจเข้าค้นรวมทั้งถูกอายัดทรัพย์สินและในที่สุดแล้วก็คือนำไปสู่การปิดตัวลงนั่นเองนะครับ คุณชุงวัย 54 ปีและคุณแลมวัย 36 ปีรวมทั้งบริษัท Best Pencil Hong Kong Limited นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Stand News นั้นถูกกล่าวหาว่าร่วมกันตีพิมพ์บทความที่ยุยงปลุกปั่นสืบเนื่องจากบทความข่าวแล้วก็บทความแสดงความเห็นในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2020 ถึงเดือนธันวาคมปี 2021 นะครับบรรณาธิการทั้งสองคนนั้นปฏิเสธต่อศาลว่าพวกตนไม่ได้กระทำผิดใดๆนะครับส่วนผู้พิพากษาควักเว่ยคินเขียนในคำตัดสินว่าเมื่อการแสดงความคิดเห็นได้รับการพิจารณาว่ามีความจงใจยั่วยุปลุกปั่นมีการพิจารณาเหตุการณ์แวดล้อมที่เกิดขึ้นจริงและในที่สุดแล้วก็พบว่าสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของชาติจึงต้องทำการยุติลงนะครับ ตลอดการดำเนินคดีทั้งหมดเกือบ2เดือนนะฮะคือ57วันอัยการของรัฐลอร่าอึงนั้นบอกนะว่า Stand News เนี่ยเปิดพื้นที่ให้เป็นที่เผยแพร่อุดมการณ์ที่ผิดกฎหมายนะครับและบอกว่าปลุกปั่นให้ผู้อ่านนั้นเกลียดชังชาตินะครับซึ่งก็คือรัฐบาลจีนแล้วก็ฮ่องกงนั่นเองนะครับ ในบรรดาบทความที่ถูกมองว่ายุยงปลุกปั่นนั้นรวมถึงบทความแสดงความเห็นโดยนักรณรงค์เนธานลอและซันนี่เชิงนะครับที่เดินทางออกนอกฮ่องกงไปแล้วรวมทั้งเป็นบทความของอลันโอซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารสื่อ Apple Daily ที่ถูกคุมขังอยู่ด้วยนะครับ ทางด้านอเล็กซานดราเบลาโคฟสกา แห่งองค์กร Reporters Without Borders ก็แสดงความเห็นในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าองค์กรของเธอนั้นเป็นองค์กรที่สนับสนุนเรื่องเสรีภาพสื่อนะครับ เธอกล่าวนะครับว่าคำตัดสินนี้นั้นเป็นตัวอย่างที่อันตรายมากที่รัฐบาลปักกิ่งนั้นอาจจะใช้ในอนาคตเพื่อที่จะกำราบความคิดเห็นที่เป็นอิสระครับคุณผู้ชม และเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เรียกว่า เป็นผลสืบเนื่องจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทยนะครับ
ครับ
ก็คนไทยในอเมริกาก็อยากจะสะท้อนความคิดเห็นเหมือนกันว่ารัฐบาลใหม่ที่เกิดขึ้นนะหลังจากที่คุณแพทองธารชินวัตรนั้น เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยคนเหล่านี้คิดเห็นอย่างไรนะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวของ VOA ไทยนะครับคุณสุภกิจภัทรธีรนนท์นั้นไปสัมภาษณ์ความเห็นของคนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียครับและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาที่ข้างๆอยู่ผมนี้จะเป็นผู้ถ่ายทอดรายงานมานำเสนอครับ
ครับคุณรัตพลเสียงของชาวไทยที่รัฐแคลิฟอร์เนียต่อกรณีการขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกของคุณแพทองธารชินวัตรซึ่งตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับมีหลากหลายครับมีทั้งความกังวลในเรื่องของแง่ประสบการณ์และความหวังที่จะเห็นประเทศไทยดีขึ้นทั้งในแง่เศรษฐกิจและการพัฒนาครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แม้ว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสินนั้นจะพ้นไปด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับแต่อำนาจทางการเมืองยังคงไม่หลุดลอยไปจากพรรคเพื่อไทยครับหลังการขึ้นมาของคุณแพทองธารลูกสาวคนสุดท้องของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตร และในโมงยามที่เมืองไทยกำลังฟอร์มคณะบริหารประเทศใหม่นี้เสียงของชาวไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียมองเรื่องนี้ในหลายมุมมองครับ คนแรกที่เราหยิบยกขึ้นมาก็คือคุณณัฐพัฒน์โสพลสิรินันท์ครับเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเดินทางมาที่สหรัฐในฐานะนักท่องเที่ยวเขามองว่าการคัดเลือกนายกในลักษณะที่เกิดขึ้นนี้อาจไม่สะท้อนเสียงของประชาชนมากนักส่วนสิ่งที่กังวลสำหรับประเทศไทยในตอนนี้คือปัญหาเศรษฐกิจครับ
ผมมองเรื่องถ้าความเป็นห่วงก็เรื่องเศรษฐกิจของประเทศตอนนี้ครับเพราะหลาย ๆ เรื่องมันก็ยังไม่ค่อยแน่นอน เศรษฐกิจก็เหมือนผันผวนมากเลย หลังจากกลับมาจากโควิด ผมก็ว่า มันก็ดีขึ้นแค่ช่วงหนึ่งการท่องเที่ยวก็ดีขึ้นจริง แต่ว่าประชาชนก็ไม่ได้ดีขึ้นมากขนาดนั้น
นั่นคือเสียงของคุณณัฐพัฒน์นะครับอันนี้การขึ้นสู่ตำแหน่งของนายกหญิงคนที่2ของประเทศไทยและคนที่4จากตระกูลชินวัตรนี้เกิดขึ้นหลังพรรคร่วมรัฐบาลนั้นประกาศสนับสนุนเธอจนได้รับการรับรองเกินกึ่งหนึ่งในรัฐสภาโดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นไม่นานนักหลังมีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะส่งคุณชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกอีกคนของพรรคลงชิงตำแหน่งครับและเมื่อมองภาพใหญ่ไปกว่านั้นนี้การขึ้นสู่ตำแหน่งเกิดขึ้นหลังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลและหลังจากนั้นก็ถอดถอนนายกเศรษฐานะครับซึ่งสร้างความวิตกกังวลทั้งจากผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งและประชาคมนานาชาติในเรื่องบทบาทขององค์กรอิสระและความถดถอยของระบอบประชาธิปไตยในระบบผู้แทน อีกหนึ่งความเห็นของชาวไทยนะครับมาจากคุณมนักสอนเมฆฉายอายุ 35 ปีครับปัจจุบันเป็นนักดับเพลิงที่สถานีดับเพลิง Arrow Bear Lake ที่รัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งแม้จะจากไทยมาแล้วเป็นเวลา 9 ปีแต่ก็ยังกลับไปเยี่ยมบ้านเป็นครั้งคราวครับและเมื่อกลับไปก็ตกใจกับค่าครองชีพที่แพงขึ้นครับ ทั้งนี้เธอฝากความหวังไปยังนายกที่เป็นผู้หญิงรุ่นใหม่นะครับให้ใช้โอกาสที่มีในการพัฒนาประเทศให้ประชาชนทุกกลุ่มได้ประโยชน์ครับ
คืออยากให้เขาพัฒนาทั้งประเทศอะพัฒนาทุกกลุ่มทุกชนชั้นไม่ได้พัฒนาแค่ว่าเฮ้ยกลุ่มนี้คนรวยรายได้เยอะฉันสบายฉันก็ช่วยแค่คนกลุ่มนี้อยากให้เขาช่วยทุกคนนะคะอยากให้เขาช่วยประชาชนทุกคนในประเทศไม่ได้แค่ช่วยแบบคนที่มีอาชีพแบบนี้หรือคนที่ กลุ่มนี้นับถือแบบนี้ชอบแบบนี้อยากให้เวลาช่วยทุกคนเท่าเทียมกันเนี่ย
ครับและในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับผู้รัตพล ดัชนีผู้บริโภคของไทยซึ่งเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดค่าครองชีพประจำเดือนกรกฎาคมปี 2567 นั้นอยู่ที่ 108.71 ครับถือว่าสูงขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีที่แล้วมา 0.83% ครับแล้วก็สูงกว่าปีฐานที่ปี 2562 ที่ 8.71% ในขณะที่อัตราความเชื่อมั่นของผู้บริโภคประจำเดือนมิถุนายนปี 2567 นั้นปรับตัวลงเล็กน้อยแต่ว่ายังอยู่ในแดนเชื่อมั่นติดต่อกันเป็นเดือนที่ 19 ครับโดยข้อกังวลหลักที่มีต่อความเชื่อมั่นนั้นคือปัจจัยด้านเศรษฐกิจในประเทศอ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์ครับ อีกเสียงหนึ่งที่คุณสุภกิจได้ไปสัมภาษณ์มาครับคือคุณปราบดาคงเจริญวงศ์เป็นครูอาสาอยู่ที่วัดไทยในนครลอสแองเจลิสครับอายุ 24 ปีนะครับเป็นห่วงเรื่องประสบการณ์การบริหารประเทศของคุณแพทองธารนะครับที่ยังมีน้อยนะครับและอยากให้ผู้นำของไทยนั้นไม่ละทิ้งนโยบายด้านการศึกษาซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพาประเทศไปข้างหน้าและยังแสดงความกังวลนะครับเรื่องความต่อเนื่องทางการเมืองว่าจะมีผลต่อการพัฒนาประเทศครับ
จริงๆเราก็เพิ่งเลือกนายกไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้นายกถูกเปลี่ยนอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง แผนงานบริหารงานต่างๆ มันก็หยุดชะงักไปบ้างอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ไม่ continue ต่อ ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบมันก็มีความเป็นห่วงเล็ก ๆ ว่าบ้านเมืองมันจะไปเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าประเทศเรามันก็ยังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนา เราแค่อยากได้ยินว่าประเทศเราพัฒนาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
นั่นก็เป็นเสียงของคุณปราบดาครับและความเห็นสุดท้ายของเรานะครับมาจากคุณชินกฤษสุนทรวันอายุ 31 ปีครับเป็นอาชีพผู้สร้างคอนเทนต์หรือว่า content creator นะครับเป็นอีกเสียงที่พูดถึงปัญหาเศรษฐกิจนะครับที่เพื่อนฝูงในไทยหลายคนก็ได้รับผลกระทบครับ โดยตัวเขานั้นยินดีกับแพทองธารที่ได้เป็นนายกนะครับและอยากให้คุณแพทองธารนั้นสร้างผลงานและประโยชน์ให้กับประชาชนและทำให้ไทยนั้นเป็นประเทศที่คนรุ่นลูกรุ่นหลานจะสามารถใช้ชีวิตและมีความหวังได้ครับ
ก็ยินดีที่เขาได้เป็นนายก แล้วก็อยากให้ประชาชนมีความหวัง และก็ได้เกิดผลจริงๆไม่ว่าเขาจะทำอะไรคนจะพูดยังไงอะถ้าผลกระทบมันออกมาแล้วมันออกมาโอเคจริงๆอะผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องดีเสมอแต่แค่ ที่ผ่านมาในประวัติของการเมืองไทยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ประชาชนคาดหวังอะคาดหวังว่าจะอย่างนี้อ้าวออกเป็นอย่างนี้คาดหวังเป็นอย่างนี้ออกไปอย่างนี้มันก็ไม่ได้เป็นผลดี
ครับนั่นก็คือเสียงของชาวไทยที่อาศัยอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับคุณรัตพลแล้วถามว่าคนไทยเหล่านี้นี่อยู่อเมริกาแล้วทำไมต้องมามีความเห็นเรื่องการเมืองไทยด้วย
ครับ
คือในระบบประชาธิปไตยทุกเสียงก็มีความหมายนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวเลขเนี่ยเสียงของชาวไทยในสหรัฐที่มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเมื่อปี 2566 นะครับมีจำนวน 15,190 คนนะครับคิดเป็น 13% ของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงนอกราชอาณาจักรทั้งหมดที่ 115,139 คนครับและนี่ก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของเสียงของคนไทยที่อยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าข้อมูลจากสำมะโนประชากรของสหรัฐเมื่อปี 2020 เนี่ยมีคนเชื้อสายไทยอยู่ในสหรัฐราว 330,000 คนนะครับซึ่งจำนวนนี้ก็มีทั้งคนที่มีสัญชาติไทยแล้วก็คนที่มีสัญชาติอเมริกันนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะทีเดียวครับที่นี่ครับ
ครับ ครับ เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็จำนวนคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ถ้าจำไม่ผิดนะเลือกตั้งปีที่แล้วเนี่ยแชมป์คือประเทศออสเตรเลียนะฮะ
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นเสียงของคนไทยที่ เป็นคนรุ่นใหม่นะถ้าดูช่วงอายุที่คุณสุภกิจไปสัมภาษณ์มาก็สะท้อนถึงมุมมองในช่วงที่นายกของไทยนี่ก็อายุ
ใช่ครับ
37-38 เท่านั้นเองนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นช่วงแรกของรายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ภาคภาษาไทยวันนี้นะครับ จะติดตามข่าวสารของเรานะครับได้ทางช่องทางต่างๆนะทั้งเว็บไซต์ voathai.com ซึ่งถ้าเข้ามาตอนนี้ก็ดู live stream กับเรานะครับ live stream ยังมีได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นอกจากนั้นแล้วยังมี IG แล้วก็มีช่องทาง X และ Spotify VOA Thai ครับ ครับข่าวที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือเรื่องราวของไต้ฝุ่นที่ถล่มญี่ปุ่นใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ใช่ครับตอนนี้ทางการญี่ปุ่นก็สั่งอพยพประชาชนจำนวนหลายล้านชีวิตเลยครับคุณรัตพลเมื่อไต้ฝุ่นที่ชื่อว่าซานซานนั้นพัดถล่มทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศในวันพฤหัสบดีครับเป็นเหตุให้มีไฟฟ้าดับและทำให้โรงงานใหญ่หลายแห่งนั้นต้องปิดตัวลงครับ
ครับ
ไต้ฝุ่นซานซานขึ้นฝั่งญี่ปุ่นด้วยความเร็ว 50 เมตรต่อวินาทีนะครับหรือว่าราว 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งรุนแรงพอที่จะพัดรถบรรทุกที่เคลื่อนที่อยู่ได้เลยนะครับโดยเส้นทางพายุนั้นเข้าใกล้เมืองอุนเซนในจังหวัดนางาซากิเมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีและจะอยู่บริเวณคิวชูในช่วง 2-3 วันข้างหน้านี้ก่อนจะมุ่งหน้าต่อไปทางตอนกลางและตะวันออกของประเทศซึ่งรวมถึงกรุงโตเกียวในช่วงสุดสัปดาห์อ้างอิงจากสำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะครับ โฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นโยชิมาสะฮายาชิรายงานว่าผู้เสียชีวิตจากไต้ฝุ่นลูกนี้นั้นมีจำนวนแล้ว 3 รายครับและมีสูญหายอีก 1 รายและมีผู้บาดเจ็บอีก 45 คนจากพายุที่ทางการญี่ปุ่นระบุว่าอาจเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยพัดถล่มในภูมิภาคนี้ครับ โดยทางการได้สั่งอพยพประชาชนไปแล้วกว่า 5.2 ล้านคนทั่วประเทศซึ่งส่วนใหญ่อยู่ที่คิวชูและตอนกลางของญี่ปุ่นซึ่งเผชิญกับฝนตกหนักและดินถล่มมาตั้งแต่วันพุธ ด้านมาโดกะคุโบะซึ่งดูแลโรงแรมในเมืองริมน้ำฮิโตโยชิในจังหวัดคุมาโมโตะกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ครับว่าลูกค้ายกเลิกการจองโรงแรมทั้งหมดแล้วก็ได้เปลี่ยนให้โรงแรมนั้นเป็นศูนย์พักพิงผู้สูงอายุที่อพยพหนีไต้ฝุ่นในพื้นที่ใกล้เคียงครับ บริษัทไฟฟ้าคิวชูอิเล็กทริกพาวเวอร์เผยว่ามีบ้านเรือนมากกว่า 200,000 หลังคาเรือนใน 7 จังหวัดที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ในช่วงวันพฤหัสบดีนะครับแต่ว่าไต้ฝุ่นไม่ได้สร้างความเสียหายต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เซนไดในเมืองซัตสึมาเซนไดซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางพายุครับนอกจากนั้นบริษัทโตโยต้าสั่งระงับการเดินเครื่องโรงงานในประเทศทั้งหมดเนื่องจากไต้ฝุ่นนะครับในขณะที่ค่ายรถยนต์ร่วมชาติอย่างนิสสัน ฮอนด้าและบริษัทเซมิคอนดักเตอร์เรเนซัสโตเกียวอิเล็กตรอนและโรมก็ระงับการผลิตชั่วคราวในบางโรงงานครับส่วนสายการบินต่างๆรวมทั้ง All Nippon Airways และ Japan Airlines ได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินเกือบ 800 เที่ยวที่มีการระงับการเดินทางด้วยรถไฟรถประจำทางและเรือข้ามฝั่ง ที่พื้นที่ส่วนใหญ่ของคิวชูนะครับก็มีการระงับไปเช่นกันครับทั้งนี้ไต้ฝุ่นซานซานเป็นพายุรุนแรงระลอกล่าสุดที่พัดถล่มญี่ปุ่นตามหลังไต้ฝุ่นออมปึนที่ทำให้เกิดไฟฟ้าดับและมีการอพยพประชาชนไปเมื่อเดือนสิงหาคมครับช่วงต้นเดือนนะครับ
ครับก็หลายคนคงจะติดตามสถานการณ์นี้นะครับ เรื่องราวจากญี่ปุ่นครับ ครับตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กกันนะครับ เมื่อดัชนีสำคัญสำคัญนั้นปิดทำการในวันนี้ปรากฏว่ามีทั้งขึ้นและลงคุณผู้ชมดาวโจนส์นั้นปิดบวก 243.63 จุดนะครับมาอยู่ที่ 41,335.05 S&P แทบไม่เปลี่ยนนะลดลง 0.22 จุดเท่านั้นเองนะครับ ปิดที่ 5,591.96 และ NASDAQ ลดลง 39.60 นะครับ ปิดที่ 17,516.43 แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ติดตามผลประกอบการที่ประกาศออกมาโดยบริษัทเทคที่เป็นที่จับตามองที่สุดขณะนี้ก็คือ NVIDIA นะครับซึ่ง
ครับ
ออกมา strong แต่ว่านักวิเคราะห์นั้นก็บอกว่าความคาดหมายของผลประกอบการที่ดีเนี่ยถูกสะท้อนไปในราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูราคาทองคำบ้างราคาทองคำปิดบวก 0.66% นะครับมาอยู่ที่ 2,554.60 ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์แลกได้ 33 บาทกับอีก 93 สตางค์นะครับ ยังไม่หมดเรื่องยากๆนะ
ครับ
คุณเยี่ยมยุทธอันนี้เป็นรายงานเชิงวิเคราะห์นะแล้วก็
ครับ
เป็นมากกว่าเรื่องราวทางการเมืองตอนนี้กระเพื่อมไปเป็นสงครามที่ขยายวงนะแล้วก็ มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งน่าสนใจมาก นี่เรากำลังพูดถึงพม่าเมียนมานะครับ โดยมีกลุ่ม ชาติพันธุ์ว้าเนี่ยผู้สื่อข่าว VOA ทำรายงานออกมา บอกว่าเป็นกลุ่มที่ลอยตัวเหนือความขัดแย้ง แล้วยังสามารถที่จะแผ่ขยายอำนาจทั้งทางเศรษฐกิจความสัมพันธ์กับจีน แล้วก็กิจกรรมในการผลิตยาเสพติดด้วยใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ใช่ครับคุณรัตพลครับวันนี้เรามีเรื่องราวของผู้เล่นหนึ่งในสงครามกลางเมืองเมียนมามานำเสนอครับก็คือกองกำลังกลุ่ม
ครับ
United Wa State Army ครับหรือว่า UWSA ครับซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่ใหญ่ที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในเมียนมาครับ โดยกองทัพว้านั้นสามารถส่งทหารไปตามที่มั่นใหม่ทั่วตอนกลางของรัฐฉานครับซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศที่มีพรมแดนติดกับจีนลาวและก็ไทยครับ กองกำลังว้านะครับที่ชื่อ The UWSA หรือที่รู้จักในชื่อภาษาไทยว่ากองทัพสหรัฐว้ากล่าวนะครับว่ากลุ่มของตนเพียงต้องการช่วยไม่ให้ความขัดแย้งขยายวงกว้างท่ามกลางการรบกันของกลุ่มที่แข่งข้อกับรัฐบาลนะครับที่สู้รบกับกองทัพทางการเมียนมา อย่างไรก็ตามครับนักวิเคราะห์กล่าวว่ากองกำลังว้านั้น กำลังเห็นโอกาสทองในสงครามกลางเมืองเมียนมาที่กำลังดำเนินอยู่นะครับ และผู้เชี่ยวชาญนะครับกล่าวว่า UWSA มีทหารประมาณ 30,000 คนนะครับกำลังพยายามสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพยกระดับการค้ายาเสพติดและขยายกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับกับจีนในแผ่นดินเมียนมา ทั้งนี้โฆษกของ UWSA ไม่ได้ตอบกลับการขอสัมภาษณ์ของ VOA ในเรื่องนี้ครับ มาฟังความเห็นของนักวิเคราะห์กันบ้างครับคุณรัตพล
ครับ
คุณเจสันทาวเวอร์ผู้อำนวยการโครงการเมียนมาของสถาบัน United States Institute of Peace ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยนโยบายที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐกล่าวครับว่าส่วนหนึ่งที่ยุทธศาสตร์ของ UWSA อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็คือเพื่อขยายอำนาจอิทธิพลและเข้าควบคุมพื้นที่โดยใช้ต้นทุนน้อยมาก ทั้งนี้ครับการที่กลุ่มว้ามีที่มั่นในบริเวณที่ห่างไกล ก็ช่วยให้กองกำลังของตนนั้นไม่ต้องเข้าไปอยู่ในใจกลางของสงครามกลางเมืองในเมียนมามากนะครับและเมื่อเดือนมกราคมกองกำลังดังกล่าวนั้นดำเนินการอย่างเงียบๆในการยึดเมือง2แห่งครับจากที่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มพันธมิตรทางเหนือนะครับซึ่งช่วงชิงพื้นที่มาจากรัฐบาลเมียนมาอีกทีหนึ่งครับ นอกจากนั้นในช่วง2เดือนที่ผ่านมา UWSA ก็เคยส่งทหารอีกหลายร้อยคนไปทางเมืองในภาคตะวันตกโดยเมืองเหล่านั้นมีทั้งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังต่อต้านกลุ่มอื่นนะครับหรือไม่ก็เป็นพื้นที่ที่ทางการทหารเมียนมารักษาเอาไว้นะครับ โดยยุทธศาสตร์เหล่านี้ครับช่วยให้กองกำลังว้านั้นมีอิทธิพลต่อดินแดนทางตะวันตกของแม่น้ำสารวินที่เป็นเส้นแบ่งรัฐฉานระหว่างด้านเหนือและด้านใต้โดยนักวิเคราะห์กล่าวว่าการค้าอาวุธทำให้ UWSA นั้นมีสายสัมพันธ์กับหลายฝ่ายนะครับในความขัดแย้งครั้งนี้และช่วยทำให้ว้าไม่จำเป็นต้องลงมือสู้เองกล่าวก็คือว่าลอยตัวเหนือความขัดแย้งอะไรนะครับ ด้านอัมราธิหา นักวิเคราะห์การเมืองเมียนมาที่สถาบัน Peace Research Institute ที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ครับกล่าวว่าพวกเขาไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียวกลุ่มว้าก็น่าจะเป็นผู้ชนะรายใหญ่ที่สุดนะครับและเนื่องจากกลุ่มว้านั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมากกว่ากลุ่มต่อต้านรัฐบาลอื่นๆนะครับแอนโทนีเดวิสนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงแห่งบริษัทเจนส์ก็กล่าวนะครับว่าว้าอาจมีส่วนช่วยให้จีนนะครับในเรื่องของโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานบริเวณแม่น้ำสาละวินครับคุณรัตพลครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยูนะครับสำหรับรายงานชิ้นนี้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มว้านะครับแล้วเราคงมีรายงานที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในเมียนมามานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องการเมืองอเมริกันนะครับและถ้าใครติดตามการเมืองอเมริกันนั้นต้องเกาะติดจอ
ครับ
VOA ไทยนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนั้นงวดเข้ามาในช่วงไม่ถึง10สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หมุดหมายสำคัญที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ตามเวลาสหรัฐอีกประมาณสัก1ชั่วโมงใช่ไหมคุณยิมยูจากนี้ก็คือการสัมภาษณ์นะฮะของช่อง
อืม ครับ
CNN กับ Kamala Harris แล้วก็ Tim Walz 2ตัวแทนพรรคเดโมแครตที่ร่วมลงเลือกตั้งในนามพรรคเดโมแครตที่จะเป็นผู้นำสหรัฐนะฮะทั้งคู่เนี่ยมีกำหนดสัมภาษณ์กับสื่อ CNN ในวันพฤหัสบดีเวลา 21 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาทางฝั่งตะวันออกของสหรัฐนะครับการให้สัมภาษณ์สื่อครั้งนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดคำวิจารณ์จากฝั่งริพับลิกันนะว่ารองประธานาธิบดีแฮร์ริสนั้นไม่เปิดโอกาสให้นักข่าวซักถามในเรื่องต่างๆนะครับ ครั้งนี้นั้นจะเป็นครั้งแรกที่แฮร์ริสสัมภาษณ์กับตัวแบบตัวต่อตัวกับสื่อหลังจากที่เธอได้กลายมาเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นถอนตัวออกจากการเลือกตั้งวันที่ 21 กรกฎาคมสืบเนื่องจากผลงานที่ไม่ดีในการขึ้นดีเบตกับคู่แข่งจากริพับลิกันซึ่งก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเดน่าแบสนะจะเป็นคนที่สัมภาษณ์ในครั้งนี้โดยจะเกิดขึ้นในรัฐจอร์เจียซึ่งเป็นรัฐที่มีการแข่งขันสูงระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันนะครับทั้งนี้นะครับโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้จัดงานแถลงข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายครั้งในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเนื้อหานั้นมักจะเป็นการวิจารณ์ผลงานของไบเดนมากกว่าให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับนโยบายของตัวเองนะครับและเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับก่อนที่แฮร์ริสจะเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการเธอก็ให้สัมภาษณ์กับ CNN ตอนนั้นเธอนั้นปกป้องผลงานของไบเดนแล้วก็กล่าวยอมรับว่าไบเดนนั้นอาจจะเครื่องติดช้าในการดีเบตกับทรัมป์ครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังจะมาถึงและมาก่อนการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐนะครับก็คือเรื่องราวของฮาโลวีนครับเทศกาลที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกนะครับและสถาน
ครับ
สวนสนุกใหญ่ในสหรัฐนะครับ ทั้ง Disney และ Six Flags และ Universal Studio ก็มีการเตรียมตัวรับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วครับ
ครับผม
ครับผม บริษัทด้านกิจการสวนสนุกก็เปิดตัวทั้งเครื่องเล่นการแสดงสดสินค้าที่ระลึกนะครับ รวมถึงอาหารเครื่องดื่มที่เกี่ยวข้องกับฮาโลวีนนะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมก็คือตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นโค้งสุดท้ายของฤดูร้อนของสหรัฐนะครับ ก่อนที่ฮาโลวีนจะมาถึงในวันที่ 31 ตุลาคมปีนี้ครับ ทางดิสนีย์นะครับเริ่มต้นเทศกาลด้วยธีม Mickey Mouse Mickey's Not So Scary Party นะครับซึ่งเป็นพาเหรดในสวนสนุกรวมถึงการจุดพลุตอนกลางคืนครับ Universal Studio เปิดฉากเทศกาลฮาโลวีนในวันที่ 30 สิงหาถึง 3 พฤศจิกายนนะครับก็มีบ้านผีสิงรวมถึงเครื่องเล่นต่างๆครับส่วนสวนสนุก Six Flags ก็จะเริ่มเทศกาลนี้ในวันที่ 14 กันยายน ด้วยการอิงแฟรนไชส์หนังสยองขวัญอย่าง Saw Texas Chainsaw Massacre และ The Conjuring พูดมาผมไม่กล้าดูสักเรื่องนะครับ
<laughs> ครับ
และซีรีส์ไซไฟเรื่อง Stranger Things ครับ เจคอบวอลประธาน International Association of Amusement Parks and Attractions ครับสมาคมเกี่ยวกับธุรกิจสวนสนุกนะครับบอกกับรอยเตอร์ครับว่าเทศกาลฮาโลวีนนั้นกลายเป็นจุดขายที่แข็งแกร่งของสวนสนุกที่ดึงดูดคนอายุน้อยและครอบครัวให้มาเยือนนะครับไม่เพียงแค่ในอเมริกาแต่ว่าก็เป็นกระแสไปทั่วโลกเลยนะครับ
ครับก็คนทำมาค้าขายคนทำธุรกิจนี่ก็อยากจะลุ้นให้ถึงเทศกาลจับจ่ายขึ้นนี่ก็เลื่อนขึ้นมาเองเลยนะว่า
ใช่ครับ
ฮาโลวีนเนี่ยปกติก็คือสิ้นเดือนตุลาใช่ไหมตอนนี้สิงหาเองก็เริ่มจัดกิจกรรมแล้วก็
ครับ
ก่อนที่เราจะรู้ตัวนะมันจะเข้าสู่เทศกาลปลายปีคริสต์มาสแล้วเราก็จะเห็นห้างต่างๆเนี่ยเปิดเพลงคริสต์มาสกันอีกตั้งแต่อากาศยังร้อนๆนะฮะ <laughs> ให้คนเนี่ยจับจ่ายแล้วก็อย่างน้อยคือให้คิดถึงการซื้อของขวัญนะยิ่งจ่ายเร็วมีเวลาจ่ายเท่าไหร่ก่อนสิ้นปีนั้น พวกบริษัทห้างร้านต่างๆก็รู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้นกับผลประกอบการนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นรายการข่าวสดสายตรงของเรานะครับวันนี้ผมรัฐพลอ่อนสนิท
ครับ